ถ้าให้คุณอู๋แนะนำหนังสือที่คุณอู๋คิดว่า น่าติดตามในตอนเนี้ยนะมีเล่มไหนบ้าง
ก็ ก็เล่มเนี้ยจะเป็นการเล่าถึงช่วง อ่ะสำหรับผมแล้วกันเรียกว่ายุคทองเลยของวอร์เรน บัฟเฟตต์
อืม
คือคือแกเนี่ยได้ ได้เงินจากช่วงเนี้ยเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นการลงทุนที่เราได้ยินบ่อยๆมากเลยไม่ว่าจะเป็น เอ่อโค้ก นะครับ Gillette อ่าเนบราสกาเฟอร์นิเจอร์มาหรือว่า ไกโคที่เป็นลูกรักของแกเนี่ย คือมันก็จะอยู่ในเล่มนี้หมดเลยแล้วมันครบเครื่องคือมันมีเรื่องของการ การเอ่อการเลือกผู้บริหารนะครับแล้วก็มีดราม่าด้วยนะมีดราม่าหนึ่งที่ที่แกไปลงทุนเอ่อในหุ้น Salomon Brothers เนี่ยและแกเกือบ เกือบเกือบไม่ได้เป็นตำนานเหมือนกันนะครับแต่แกก็รอดรอดพ้นมาได้ซึ่งซึ่งซึ่งความผิดพลาดครั้งนั้นน่ะ
อืม อืม
ก็ก็สอนอะไรเขาเยอะมากแล้วก็
อืม
แล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องการ การเลือกคนน่ะเข้ามาบริหารด้วยอะไรเงี้ยผมผมเลยประทับใจมากนะครับเล่มเนี้ย
อืม
แต่อันนั้นมันก็จะดูเป็นการขายของไป คือคือถ้าถ้าเป็นมือใหม่อ่ะ
อืม ครับ
เออสำหรับผมนะครับผม ผมว่าเบสิกที่ผมได้มาจริงๆอ่ะก็คือจาก เอ่อหนังสือ ชื่อตะแกรงร่อนหุ้นของพี่วิบูลย์พึงประเสริฐนะครับตอนนี้ก็ก็ยังพอหาซื้อได้ในใน Shopee นะครับ อ่าซึ่งซึ่งถ้าเป็นเล่มไทยอ่ะผมคิดว่า เล่มเนี้ยจะค่อนข้างอ่านง่ายเพราะว่ามันมันเป็นแบบถามตอบเช่นแบบเออ คือผมก็จำคำถามสมมติว่าหุ้นหุ้นดีดูยังไงอย่างเงี้ยอ่าแล้ว
อืม
แล้วก็จะเป็นแบบ ที่ที่พี่วิบูลย์เคยเขียนไว้ในเว็บบอร์ดอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบเนี้ย
อืม
เออ คนที่ไม่ชอบอ่านอ่ะผมคิดว่าอ่านเล่มเนี้ยแล้วจะชอบการอ่านมากขึ้นครับ <laughs> แล้วก็
อืม
แล้วก็เล่มสองของของของพี่วิบูลย์นะครับก็คือชื่อคือมันต่อกันไม่ใช่เล่มสองแล้วแต่แต่ว่าทำต่อกันก็คือเอ่อคัมภีร์ วี ไอ ที่พี่วิบูลย์เขียนคู่กับพี่มนตรีนะครับเล่มนี้ก็เป็นเล่มอีก
อืม
เอ่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งตำนานที่สามารถเราเอาไปศึกษาได้
อืม
สำหรับสำหรับต่างประเทศแล้วกันนะครับสำหรับอันอันนั้นคือหุ้น อันนั้นคือมีมีของตัวเองนะครับ The Deal of Warren Buffett ที่ใกล้วางจำหน่ายแล้วแล้วก็มี เอ่อ ของไทยนะครับก็คือตะแกรงร่อนหุ้นกับคัมภีร์ วี ไอ แต่ถ้าเป็นตำราต่างประเทศอ่ะ ถ้าใครมาถามผมว่าเอ่ออันไหนดีอ่ะหนึ่งหนึ่งเลยผมผมชอบนักลงทุนดันโด อ่าที่ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับอีกอันนึงก็
อืม ครับ ว่าที่ว่าที่ไอดอล วี ไอ คนต่อไปอืม
อ่าที่ที่ผมมองว่าเออคนเนี้ยเขาเขาพูดเก่งแล้วเขาพูดแนว วี ไอ เหมือน เหมือนเหมือนปู่พูดเลยแล้วก็อีกหนังสือเล่มนึงนะครับก็คือ
อืม
One Up on Wall Street อันเนี้ยเขียนโดย Peter Lynch นะครับซึ่งสองเล่มเนี้ยผมคิดว่ามันจะปูเบสิกปูพื้นฐาน
อืม
แล้วก็ค่อนข้างครอบคลุมเอ่อหลักการ
อืม อืม
วี ไอ ได้พอสมควรครับผม
อืม ครับ เออหนังสือหนังสือแปลร่วมคุณอาร์ตคุณอู๋นี่เสร็จหรือยัง หรือมีแผนในการวางตลาดเมื่อไหร่ฮะ
อ่ะพี่อาร์ตเล่า กระบวนการหน่อยครับว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เออ เสร็จยังอะ โอ้ ตรวจ ตรวจไปยังที่เขาส่งให้เมื่อตอนเย็นเห็นคุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอ?
โอ้โหนี่
เออตรวจตรวจเสร็จแล้ว
สดร้อน
เสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเลย พี่ไม่ต้องดูแล้ว เออ อู๋ส่งไปเลย
อ่าครับก็
เออเอาไปพิมพ์ได้แล้ว ไป ไปพิมพ์ได้เลยตอนนี้ อา
ใช่ใช่ก็ก็พูดรีเสร็จแล้วครับแล้วก็น่าจะได้เข้าลงพิมพ์เร็วๆนี้
ๆ
เออ อู๋ไม่ต้องส่งแล้วนะ
ก็
เออ พี่โอเคแล้วที่ดูเมื่อเย็นเนี้ย
โอ้นี่เป็นการเป็นการ
ครับผม
approve กันสดๆเลยนะฮะ เราอยู่ใน
การเลย
สถานการณ์เดียวกันเลยนะฮะ approve เลย confirm นะฮะว่าไม่ต้องตรวจแล้วนะฮะส่งพิมพ์เลยงั้นจากประสบการณ์ก็คือใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะฮะนักลงทุนก็สามารถที่จะหาซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ผ่านออนไลน์หรือว่าออกตามแผงหนังสือทั่วไปฮะ
อ่า อืม มันเล่มมันจะเขียวๆนิดนึงนะ
ซื้อที่ไหนได้คุณอู
คือเล่มหนึ่ง มันสีแดง เอ๊ย ไม่ใช่สีอะไร สีเขียวเปล่า สสีนี้ใช่ไหม?
เล่มเล่มหนึ่งสีสีสีนี้อ่า
อา ๆ เล่มเนี้ยสีเขียว
ครับก็อันเนี้ยแปลของ
อืม
ซี เอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อก็ก็อยากให้ซื้อผ่านเอ่อช่องทางของ ซี เอ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่า
อืม
ร้านหนังสือของเขานะครับแต่ผมเชื่อว่า
ร้านซีเอ็ด ทุกสาขาหรือ Shopee ใน ซีเอ็ด ก็ได้ครับ เอ๊ย ไม่ใช่พูดผิด
อืม
ซีเอ็ด ใน Shopee ซีเอ็ด บนลาซาด้า
เว็บ
ครับ
เอ่อเว็บ ซีเอ็ด
เว็บไซต์ซี เอ็ดก็ได้
เว็บ ซีเอ็ดเองก็มีครับ แล้วก็ร้าน
อ่า
ร้านอื่น ๆ ก็มี ร้านนายอินทร์ ร้านอะไรก็มีที่ เพราะซีเอ็ด
อืม
เขาเป็นสายส่งด้วยอะ มันก็มีร้านทั่วไปก็มี
อืม
แต่มันก็จะวางที่
อืม
ซีเอ็ด ก่อนนะครับ
โอ
อ่า
ก็
เค
เป็นหนังสือที่ควรเก็บไว้นะครับ ควร ควร ควรมีเก็บไว้แน่นอนนะครับ
ได้เดี๋ยวผมซื้อด้วยแล้วไปขอลายเซ็นของ
โอ้ยินดีครับ
ทั้งสองท่านเลยนะฮะขอถ่ายรูปด้วยเซลฟี่สามคนอ่ะ
อ๋อ
คุณคุณอาร์ตเมื่อกี้ตอนต้นเราติดเรื่องนึงเอาไว้นะฮะช่วยเล่าหน่อยนะฮะคือไหนๆก็ดูเรื่องของธรรมาธิบาลนะฮะของนักลงทุนหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในตลาดเนี่ยพฤติกรรมเดิมๆนะหรือว่าอะไรที่มันดูไม่ค่อยโปร่งใสที่เป็น
อืม
gray area เนี่ยเมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยมันมันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันไงได้บ้างครับพอพอที่ที่พอพอจะเล่าได้ครับ
มันมีมานานแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
อืม
สเกล มันใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างไอ้กรณีตัว เอส เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ความเสียหายเป็นหมื่นล้านนะครับ ก็ไม่ ไม่เคยมีใครคิดว่าจะมีใครกล้าทำขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างนะครับ เรื่องของการแก้กฎระเบียบรวมไปถึงการแก้พรบหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็การเอาผิดให้มากขึ้นนะฮะกับปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้อง เช่นกรณีผู้สอบบัญชีเนี่ยนะฮะ ซึ่งชาลีมังเกอร์เขาบอกเลยมันน่าละอายที่สุดแล้วควรจะตกนรกขุมที่ลึกที่สุดเนี่ยครับ ไอ้พวกผู้สอบบัญชีที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ เราก็ควรเอาตรงนี้มา มาจำไว้ในใจเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นงานที่ต้องทำมันมีเยอะครับ มันอยู่ที่ว่าเรานักลงทุนเนี่ยแหละ ในฐานะผู้เสียหายเนี่ย เราจะปล่อยผ่านหรือเราจะลุกขึ้นมาทำอะไร คือคุณไม่ต้องเป็น ถึงกับขนาดเป็น activist investor ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ยนะอย่างน้อยๆคุณต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันเป่านกหวีดอะนะฮะ นะครับ แล้วก็ ส่งสัญญาณกัน คอยเตือนกันนี่มันก็เป็นเบื้องต้นที่ดีแล้ว นะครับ ก็สมาคมของเรานะฮะสมาคมนักลงทุนหุ้นไทยก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ ก็ เข้าไปที่เพจของเราได้ นะครับ เราก็มีเพจ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังมี Discord ซึ่งคุณเลขาอูเนี่ยแหละเป็นคนกับเพื่อนๆกรรมการ ก็ทำขึ้นมา ก็ อยากให้ดาวน์โหลด Discord มานะฮะ แล้วก็เข้ามาใน Discord ของเรา เราก็จะมีกิจกรรมนะฮะ มีการ จัดทอล์กนะฮะ มีการให้ความรู้ นะครับ แล้วก็คอยรับข่าวสารจากเราได้ โดยสรุปก็คือช่องทางที่ฝากไว้ก็คือในเพจของ SIAT นะสมาคมนักลงทุนหุ้นไทย คลิกเข้าไปเห็นสีแดงๆนะใช่แน่นอน นะสองก็คือ ในนั้นในนั้นเดี๋ยวจะมี คิว อาร์ มี คิว อาร์ Code อยู่แล้วนะให้สแกนแล้วก็ เข้าไปใน Discord ของเรานะครับ จะได้ติดตามกัน ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เพราะว่า หนทางยังอีกยาวไกลนะที่จะต้องช่วยกันผลักดันเพื่อตลาดทุนเท่าเทียม ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนทุกคนอยากเห็นนะครับ
โอเคนะฮะเราในฐานะนักลงทุนเหมือนกัน แล้วก็ผู้ฟังเกือบทุกท่านเนี่ยนะฮะก็เป็นนักลงทุนรายย่อยเหมือนกันฮะเริ่มฟังคุณอาร์ตก็เริ่มรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมา เพราะว่าเมื่อก่อนเหมือนเราเนี่ยถูกกระทำตลอดนะฮะแต่ตอนเนี้ย ด้วยความเป็นคุณอาร์ตเนี่ยนะสามารถเรียก regulator เข้ามาสัมภาษณ์มาคุยได้ด้วย ซึ่งก็ช่องทางนะที่เราจะ
อ๋อเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ใช่ด้วยความเป็นผม แต่แต่ด้วยด้วยหน้าที่ด้วยตำแหน่งหน้าที่นะฮะก็เชิญมา
อ่า
ท่านก็เมตตากรุณามามาให้ข้อมูลอย่างนั้นดีกว่านะด้วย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 ตำแหน่งหน้าที่นะครับ
ครับ อ่า ครับ
เราก็ต่างคนต่างบทบาทกันครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนหวังดีต่อตลาดทุนไทยนะฮะอยากเห็นตลาดตลาดทุนไทยดีขึ้นเพียงแต่
อืม
เราสวมหมวกคนละใบเนาะงั้นเราก็ช่วยกันต้องช่วยกันทุกฝ่ายฮะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย นะครับ จะได้
โอเคร่วมมือกันเป็นหูเป็นตานะฮะสะท้อน
ครับ
feedback นะฮะแต่ว่าทุกท่านก็คือเป็น บุคคลหรือหน่วยงานที่อยากให้ ตลาดทุนไทยรวมถึงนักลงทุนเนี่ยนะฮะพัฒนาขึ้นไปนะฮะพร้อมๆกันนะครับย้ำอีกทีนะสมาคมนักลงทุนหุ้นไทยนะหรือตัวย่อ เอส ไอ เอ ที นะหรือที่คุณอาร์เรียกว่า SIAT นะฮะ ซึ่งก็สามารถที่จะเข้าไป search ใน Facebook ก็เจอใช่ไหมฮะคำนี้
อ่ามี ครับเซียสแล้วก็เขียนเขียนภาษาไทยด้วยสมาคมนักลงทุนหุ้นไทย
แล้วก็ Discord
Discord ก็จะมี
อ่า
คิว อาร์ Code อยู่ในเพจใช่ไหมอูมีเนาะ
เออผม pin โพสต์เรียบร้อยแล้วครับ ก็ในในในโพสต์นั้นแหละอ่าหาไม่ยากครับ
นะครับ
ครับ